สวัสดีจ้ะพี่เพื่อน วันนี้ยายสิมา กินปลาแซลมอนด้วยเนี่ย กินให้หมดเนาะเพื่อนๆเนาะบ่กินข้าว ยายกินดิบบ่เป็นจ้ะ เราจะมากินกับ กับสลัดอันนี้แหละเพื่อนๆ ยายสิทอดอันนี้แหละ บ่ทอดใส่เนยคือเขาดอกจ้ะ ชอบไผชอบมันเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะมาทอด ชอบไผชอบมัน อันนี้บ่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า เฮาบ่ชอบ เฮาชอบอันนึงเฮาบ่ชอบอันนึงสิมาเฮ็ดสปาเกตตีให้ไปไงต้มปลาสปาเกตตีอยู่จ้ะ ต้มปลาสปาเกตตีอยู่จ้ะ นี่เห็นบ่เพื่อนๆ โอ้ เพิ่นกินบ่ยากนะเพิ่นใหญ่ข่อย นี่ก็เพื่อนๆ ปลายายก็ใกล้จะสุกละ ค่อนเดียวก็คงจะพอนะเพื่อนๆ สปาเกตตี้เหมือนกันแต่ว่าเส้นใหญ่เป็นเพื่อนจ๋าเส้นใหญ่ <laughs> อย่าอ้วนเด้อจ้า เปลี่ยนหุ่นแก่มาก็ต้องเปลี่ยนหุ่น ทุกทุกคน ยอมรับ ต้องยอมรับตัวเองเนาะเพื่อนๆจ้า แต่จะสุกแล้วเด้อ จะให้หุ่นแบบสาวๆเป๊ะพอดี กับมันกับบอกคือน่ะ ภูมิใจของตัวเองแต่เนาะเพื่อนๆเนาะ เราเกิดมาหุ่นแบบนี้เนาะ เนาะเพื่อนๆจ๋า จ้ะ วันนี้จะได้ไปเก็บคะน้าอีกไหมเนาะเพื่อนๆ คิดถึงแย้คิดถึงยายแอ็ดบอ พักนี้ยายแอ็ดกินแต่ข้าว ทำงานก็กินแต่ข้าว รีบทำไว้แล้วเพื่อนๆบ่จักเดือนหน้าบ่จักสิได้ล็อกดาวน์อีกบ่แล้วเพื่อนๆจ๋า บ่แม่นสิได้ นอนกินนั่งกินอีกแต่ละเพื่อนๆเออ นอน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 กินนั่งกินมาเป็นปีแล้วเด้เพิ่งมาได้เฮ็ดงานประมาณสองเดือนเลยเด้เพื่อนๆมานอนกินนั่งกินอีกก็ตายพอดีเนาะเพื่อนๆเนาะ นั่งกินนั่งกินตั้งปีกว่าเงินในกระเป๋าก็หมดแล้วเพื่อนๆส่งให้ลูกให้หลานทุกอาทิตย์เนาะ ว่าสิกินท่อนเดียวก็อิ่มแล้วล่ะเพื่อนๆ แต่บ่โลภหลายทอดทั้งสองมันแผ่นใหญ่เยอะแยะตัดเป็นสองแผ่นแม่เพื่อนๆหกปอนด์ หกปอนด์ กินผู้เดียว หกปอนด์ก็ประมาณสามร้อยแล้วเพื่อนๆ สามร้อยบ่ถึงบ่ อ่า บาทละสี่สิบเนาะส่งให้ร้านมาให้ บาทสี่สิบ บาทสี่สิบกว่าถ้าไปแลกบ้านเฮาก็ประมาณเงินตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบสามเนาะ ไปแลกที่นี่มันก็ได้เท่านี้มันก็ได้ ว่าหันไปแลกร้อยสามสิบมันได้ห้าพันแม่เพื่อนๆอุ้ย ร้อยสามสิบปอนด์ ได้ห้าพันบาท ก็เงินกระตุ้นมาหน่อยนึงแต่ยังดี สองปีเนาะบ่ได้เงินหาเอ่อบาทห้าสิบ มาสองสามปีแล้วเนาะเพื่อนๆแต่ก่อนบาทหนึ่งก็แลกได้ห้าสิบบาทบ้านเฮาเนาะแต่ตอนนี้บ่ได้แล้วเพื่อนๆสิบกว่าปีก่อนใช้เงินสบายเลย เพราะว่าเนาะแลกห้าพันก็ได้ไอ้แลกร้อยหนึ่งก็ได้ห้าพันกว่าเนาะแต่ว่าก็เมื่อ สิบกว่าปีพูนหกสิบแฮงแต่ม่วนเนาะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวนี้เงินเงินลดมาหลายล่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะเงินมันถูกมาหลายล่ะ ก็เลย ต้องประหยัดแน่เนาะผู้อัน อันที่เขามารุ่นก่อนเขาก็ได้ไร่ได้นาได้สวนได้ที่เนาะบ่ต้องง้อเงินผัวเลยจ้ะเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าเฮ็ดงานนี่ลำบากเด้อเพื่อนๆ ใช้แรงงานของตัวเราเองเนี่ยมันสิมันสิสบายแล้วบ่มีผู้ใดมาเว้าให้เราเด้เพื่อนๆ ตัวเราเองนี่สู้ด้วยกำมือสองกำมือเรานี่โอ้ยมันม่วนคือหยังนี่เด้เพื่อนๆยายแอดว่า บ่ต้องไปนั่นบ่แม่นว่ายายแอดบ่โยว่าบ่ให้ฮักสามีแต่ว่าเงินสามีก็จริงแต่เราช่วยกันเฮ็ดแต่ว่าเรามันสิได้ทั้งสองฝ่ายเราไปนั่งอันแบมือแบมือมันก็น่าเกลียดเนาะมาให้ข้อยแหน่มื้อนี้ข้อยสิไปซื้อกับข้าวให้ข้อยแหน่จั่งซี้นะ แต่เราเฮ็ดเองเนี่ย คันผัวเรามาเราก็ซื้อกับข้าว เอ่ออาทิตย์นี้ ทีนี้พอพอพอเฮาไปใส่บ่จำเป็นต้องเป็นว่าอัน ต้องมาผัวมาให้เฮาก็ซื้อได้จังซี่แหมมันบ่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 พอ หนักพอแรงบ่พอนั่นเฮาก็ซื้อได้มันบ่แม่นว่าคนเฮามาใช้ชีวิตนำกันสิให้แต่เขาให้มันบ่แม่นเด้อเพื่อนๆมันก็ต้องช่วยกันถ้าถ้าเฮาบ่ใช้ชีวิตร่วมกันก็บ่เป็นหยัง ทอดปลาเสร็จแล้วจ้ะมาทำสปาเกตตี้ให้พ่อใหญ่เนาะ เปื้อนเสื้อหมดเลยยายแอด ใส่เสื้อขาวก็ไม่ระวังและชอบชอบสีขาวเลยนะยายแอดก็ได้ ยายแอดชอบสีขาวเพื่อนๆจ้ะ ชอบมากใจเลยคือสีขาวกับสีดำ แต่รักษารักษายากเสื้อสีขาวเนาะ ให้พ่อใหญ่จ้ะอันเนี้ย อืม แกง มันมีน้ำหน่อยนึง ของยายแอดเสร็จแล้วจ้ะเนี่ย ปลาแซลมอน อันนี้ของยายแอดเด้อเพื่อนๆแซลมอนกินกับสลัด ไม่กินข้าววันนี้จ้ะ นี่ของพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่ สปาเกตตี้จ้ะ ยายจะมาเอาใส่กันอย่างนี้เลยเพราะว่าแกคนเดียว นี่จ้ะ ก็อร่อยนะเพื่อนๆจ้ะ คือทำกับข้าวเปลี่ยนมันทำกับข้าวอย่างเดียวเนี่ยจะเปลี่ยนง่าย ถ้ากับข้าวหลายๆอย่างนะมันจะเปลี่ยนยากอ่ะตอนนั้นยายทำกับข้าวเป็นแม่ครัวนะเพื่อนๆโอ้ยอย่าให้พูดเลยเพื่อนๆจ๋า มันหากับข้าวยากอ่ะวันหนึ่งก็สามสี่อย่างเนี้ย คืออย่างเงี้ยกินจานใครจานมันอย่างเงี้ยมันมัน มันจะดีกว่าจ้ะเพื่อนๆจะดีเยอะเลย เมื่อกี้ยายแอดไปก็เลยไม่ได้โชว์ให้เพื่อนๆดู นี่จ้ะ สปาเกตตีของแฟนจ้ะ แล้วก็จะทำอย่างนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ชอบใครชอบมันเนาะแล้วแต่จะเพื่อนๆจะทำเนาะเพื่อนๆนะ เพราะยายแอดก็ทำแบบเนี้ย นี่จ้ะสปาเกตตี้ ของแฟนจ้ะจะเลอะนิดหน่อย นะเพื่อนๆ สปาเกตตี้ หมูสับ นะ เพราะว่า ทีก็ถ้าทำแล้วมันแกกินคนเดียวจะใส่ให้หมดนี่แหละ ก็ เหลือนิดนึงก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมเพื่อนๆจ๋า ใส่ให้หมดเลยนะ กินคนละอย่างจ้ะตาแกไม่กินปลา แฟนไม่กินปลาจ้ะเพื่อนๆแกไม่แฟนไม่กินปลาจ้ะ วันนี้ยายแอดไม่ได้กินให้เพื่อนๆดูนะยายแอดทำ นี่จ้ะ สปาเกตตี บ้านเราก็เรียกสปาเกตตีเอาปะเพื่อน นี่จ้ะ เนี่ย เป็นไง อร่อยเวอร์เลยเพื่อนๆ แยกกินแยกกินชิ้นเดียวพอปลาแซลมอน ถ้ากินเยอะ ถ้ากินเยอะมันจะไอ้นั่นเพื่อน เราจะเช็ด นะปลาแซลมอนแยก นี่จ้ะ วันนี้กินปลาแซลมอนนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye แล้วเพื่อนๆยายขอไปกินนะยายไม่ได้เออ ไม่ได้เออ กินให้เพื่อนๆดูเนาะวันนี้เนาะ นี่จ้ะ กล้อง นี่จ้ะเพื่อนๆปลาแซลมอน เพื่อนๆจ๋าทกกล้องยายแอดจะไม่รู้จะวางยังไงล่ะ นี่จ้ะ จ้ะปลาแซลมอน สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ด้วยเพื่อนๆยายขอตัวไปกินนะเด้อ กินปลากินปลาแซลมอนกับสลัดจ้ะ ปลาแซลมอนกับสลัด ของพ่อใหญ่ก็ สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ ของแฟนสปาเกตตี้จ้ะ นี่จ้ะ อ่าสำหรับที่นี่ก็ bye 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 จ้าเพื่อนๆมากินปลาแซลมอนกับยายเด้อ bye bye.